สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่าเทรดแบบไม่มี indicator ได้ไหมนะครับ ก็ตอบก่อนเลยว่าได้นะครับ คือการเทรดแบบไม่มี indicator หรือว่าการเทรดแบบกราฟเปล่าเนี่ย ก็สามารถเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วมาดูนะครับทำไมบางเทรดเดอร์บางคนนะไม่ใช้ indicator ในการเทรดนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่า indicator เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก price มาจากราคานะครับ คือไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถูกคำนวณมาจากราคา ถ้าเราเข้าใจราคา เราก็ไม่จำเป็นต้องดู indicator นะครับ คือถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมของราคา เข้าใจแรงซื้อแรงขาย เข้าใจโครงสร้างตลาด ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ indicator เพราะว่า indicator เนี่ยมันถูกคำนวณมาจากราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ดูราคาตรงๆไปเลยนะครับ แล้วบางคนก็มองว่าตัว indicator บางทีเนี่ยมัน lag มันหน่วง มันช้านะครับทำให้การดูราคาเนี่ยมันรวดเร็วกว่านะครับ แล้วก็เห็นพฤติกรรมโครงสร้างของตลาดเนี่ยจริงๆนะครับ โดยผ่านการดูราคานะครับ คือราคาคือทุกอย่างนั่นเองนะครับ เขาเชื่อว่าราคาเอ่อคือทุกอย่างไม่ต้องใช้ indicator เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็มันเรียบง่ายนะครับ ไม่ไม่รกในการดูกราฟนะครับ ในการใช้ดูกราฟเปล่านะครับ ก็เอ่อการเทรดโดยไม่ดู indicator เนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ โดยการดูแนวรับแนวต้านก็ได้นะครับ ดู price action ดู pattern แท่งเทียนใช่ไหมนะครับ ดู trend line นะครับ ดู chart pattern นะครับ หรือว่าการใช้ gap นั่นเองนะครับ ก็เหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาดูกราฟแล้วก็เทรดโดยไม่ต้องใช้ indicator นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่างนะครับ อันนี้กราฟทองคำนะครับ การตีแนวรับแนวต้านใช่ไหมแล้วก็จังหวะในการเข้าเทรดนะครับ อันนี้แนวรับก่อนอ่าแนวรับเส้นปะตรงนี้นะครับ ก็พอเจอแนวรับก็ขีดใช่ไหมครับ แล้วก็หาจังหวะเทรดตอนราคาแตะแนวรับเนี่ยครับ อันนี้เด้งขึ้นมาระยะสั้นขึ้นมา อันนี้เด้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าใครจับจังหวะเข้าเทรดเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้นะครับ อันนี้แนวต้านกลายเป็นแนวรับใช่ไหม แล้วก็ประกอบกับตัว Morning Star ด้วยนะ ที่วงไว้เนี่ยคือเกิดรูปแบบ Morning Star นะครับ ก็ใช้ Price Action ประกอบกับแนวรับแนวต้านเนี่ยก็สามารถเข้าเทรดได้เลยเนี่ยครับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ indicator นั่นเองนะครับ หรือว่าใครมอง pattern ใหญ่เนี่ยเป็นเอ่อ triple bottom อ่าก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมก็เทรด pattern ใหญ่นะครับ อันเนี้ยเป็นฐาน สาม ฐานนะครับ เป็น triple bottom นะครับเนี่ยครับ ถ้าใครจะจับจังหวะการเทรดเนี่ย Morning Star ปุ๊บเข้าเทรด Morning Star ปุ๊บเข้าเทรดเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ นี้ตัวอย่างเอ่อรูปแบบสามเหลี่ยมอ่าเป็นเป็น chart pattern ใช่ไหมเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม พอเบรกสามเหลี่ยมปุ๊บ ก็เป็น การปรับตัวขึ้นต่อ นี่เป็น continue pattern นะครับ คือราคาขึ้นขึ้นมา ฟอร์มตัวสามเหลี่ยม แล้วปรับตัวขึ้นต่อ เนี่ยครับ ไม่ต้องใช้ indicator ก็สามารถเทรดได้นะครับ ใช้เส้น trend line อ่านะครับ ตีเส้น trend line ลงมานะครับ ก็จังหวะราคาเด้งแตะเส้น trend line ก็เป็นจังหวะ sell ใช่ไหมเป็นจังหวะ short อ่า short ตรงเส้น trend line เนี่ยครับ short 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 ได้หลายรอบเลย ได้หลายรอบ พอ break เส้น trend line ปุ๊บก็เลิก short แล้ว ก็เปลี่ยนเทรนในที่สุด นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ indicator เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ใช้ gap นะครับ gap เนี่ยพอ break ปุ๊บ เกิด gap เนี่ยมองเป็น breakaway gap เข้าเทรดอย่างเงี้ยตั้ง stop loss ที่ gap นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ pin bar pin bar บวกแนวรับอ่าเป็น price action บวกแนวรับนะครับ เกิด pin bar bullish pin bar ปุ๊บ ที่แนวรับ เข้าเทรด ก็ทำกำไร ครับ นี่ inside bar อ่า inside bar นี่ใช้บ่อยนะ inside bar เนี่ยนะครับใน price action นะครับ เกิดแนวรับนะครับ เกิด inside bar ที่แนวรับนะครับ เข้าเทรด นี่ก็ inside bar นะครับ ก็ สามารถปรับตัวขึ้นได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ head and shoulder นะครับอ่าฟอร์มตัวไหล่ซ้าย หัวไหล่ขวาแล้ว break neckline ลงมานะครับ ก็ ไม่ใช้ indicator เช่นเดียวกันนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับในการเทรดโดยไม่ใช้ indicator จริง ๆ แล้วเนี่ยผมมองว่า คือ จะใช้ก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ขึ้นอยู่กับเทรดเดอร์ ถ้าใช้ indicator แล้วมันดูง่ายขึ้น ก็ใช้ดีกว่า แต่ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมราคา แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่มันมีบาง indicator ที่ไม่ได้มาจากราคา นะครับ ที่ไม่ได้มาจากราคา อย่างเช่นพวก Breadth Indicator หรือว่า Put Call Ratio หรือว่า Indicator ต่างๆ เนี่ย บางทีอัน Indicator พวกนั้นเนี่ยก็จะมีประโยชน์ นะครับในการดูนะครับ ซึ่ง คือผมแนะนำว่าอย่าไปปิดกั้นนะว่า เฮ้ย เราแบบ ไม่ใช้เด็ดขาดอย่างนี้ไม่เอานะ คือแบบไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้ามันถ้ามันใช้แล้วมันเสริมประสิทธิภาพในการเทรดบางจังหวะเนี่ยมันช่วยได้อย่างเงี้ยก็นำมาใช้ก็ได้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ แล้วแต่เทรดเดอร์นะครับ คือคืออย่าไปอย่าไป fix ว่า เฮ้ยเราไม่ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ นะครับอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ คือเราต้องยืดหยุ่นเป็นเทรดเดอร์ต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อยก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ